โจ้นิสาวงศ์วัฒน์นางเอกสาวชื่อดังได้จากพวกเราไปด้วยอุบัติเหตุรถคว่ำเสียชีวิตในวัย 28 ปี สร้างความสะเทือนใจให้กับคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับทั่วประเทศ เช้าตรู่ของวันจักรี 6 เมษายน 2538 ตำรวจสน.พหลโยธิน รับแจ้งอุบัติเหตุรถเก๋งนิสสันเซฟิโรสีบรอนซ์ทะเบียน 5 ออ่าง 7522 กรุงเทพ สภาพรถประตูด้านซ้ายอัดติดอยู่กับเสาไฟฟ้ากลางถนน ตัวถังด้านซ้ายยุบไปถึงกึ่งกลางรถ ส่วนประตูด้านคนขับมีสภาพปกติ ผู้บาดเจ็บในรถมีทั้งหมด 3 คน คนขับบาดเจ็บเล็กน้อย เพื่อนสาวอีกคนบาดเจ็บสาหัส ส่วนคนที่มีอาการหนักที่สุดก็คือ โจ้นิสาวงศ์วัฒน์นางเอกสาวชื่อดัง อายุ 28 ปี และสิ่งที่สร้างความสะเทือนใจแฟนๆทั่วประเทศ คือโจ้นิสาได้เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลวิภาวดี เนื่องจากสมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก เพราะถูกแรงกระแทกอย่างแรงทำให้เสียชีวิตในที่สุด นิสาวงศ์วัฒน์มีชื่อจริงว่าวนิชยาวงศ์วัฒน์มีชื่อเล่นว่าโจ้ เกิดเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2510 เติบโตในครอบครัวใหญ่ มีพี่น้องทั้งหมด 8 คน เป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทราโดยกำเนิด ด้วยความที่มีพี่น้องหลายคน โจ้นิสาต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของชีวิต เป็นลูกสาวผู้มีความกตัญญูทำงานสารพัดเพื่อเลี้ยงชีพ แม้กระทั่งอาชีพพับถุงกระดาษขาย เธอก็ทำมาแล้ว โจ้นิสาเรียนจบจากวิทยาลัยเกษตรกรรม ฉะเชิงเทราแล้วเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร เพื่อมาเรียนรามคำแหง แต่เรียนได้ไม่นานก็ต้องหยุด เพราะวงการบันเทิงได้ทำให้ชีวิตของเด็กสาว ผู้ที่ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพตัวเป็นเกลียวคนหนึ่ง เปลี่ยนไปอย่างคาดไม่ถึง เป็นสาวรามได้ไม่นาน เธอก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงครับ ประเดิมด้วยการมีผู้ชักนำให้ไปเดินแบบแฟชั่นเล็กๆน้อยๆและมีงานถ่ายแบบแฟชั่น ตามนิตยสารต่างๆ บ้าง เธอเลือกงานเหล่านี้เพื่อความอยู่รอดก่อนอย่างอื่น จึงจำเป็นต้องหยุดการเรียนเอาไว้เพียงแค่นั้น ปี 2529 เป็นนางแบบให้กับนิตยสาร จนพอมีผู้รู้จักหน้าค่าตาบ้าง วันหนึ่ง เทิดดาวไทย ดาวร้ายหนังไทยยุค 16 มิลลิเมตร ผู้หันมาเอาดีทางด้านกำกับหนังแนวบู๊ได้ติดต่อให้โจ้นิสามารับบทนางเอก ในหนังเรื่องยิงทิ้ง คู่กับพระเอกตลอดกาลสรพงษ์ชาตรี ซึ่งตอนนั้นโจ้นิสาใช้ชื่อในการแสดงว่าวชิราวงศ์วัฒน์จากนั้นเทิดดาวไทยก็ให้เล่นหนังแนวบู๊คู่กับสรพงษ์ชาตรีอีกหลายเรื่อง เช่นเรื่องตามฆ่า ลายพาดกรอน เดนมนุษย์ ส่วนในเรื่องของพระรามทรงปืนปี 2530 ซึ่งโจ้นิสาเล่นคู่กับสรพงษ์ชาตรีอีกครั้ง คราวนี้เธอเปลี่ยนชื่อจากวชิราวงศ์วัฒน์มาเป็นวณิชยาวงศ์วัฒนา โจ้นิสาเป็นผู้หญิงสู้ชีวิต เป็นคนพูดตรงดี คิดอะไรก็พูดแบบนั้น เป็นคนมีความกตัญญูกตเวที เลี้ยงดูครอบครัว รวมถึงส่งเสียหลานด้วย หลังจากรับงานเดินแบบและมีโอกาสได้เข้ามาเล่นหนัง เธอจึงเลือกที่จะลุยงานอย่างเต็มที่ ไม่เกี่ยง ไม่บ่น ให้เล่นบทอะไร หนักหนาแค่ไหน ก็สู้สุดใจ ระหว่างที่เล่นหนังบู๊หลายเรื่อง ปี 2531 เธอก็ได้รับการติดต่อให้มาเล่นละครแนวจักรๆวงศ์ๆเรื่องธิดาดาวดำทางช่อง 3 ใช้ชื่อในการแสดงว่าวชิราวงศ์วัฒน์เล่นคู่กับพระเอกหน้ามนกีรติมนูพงศ์กับนางเอกหน้าหวานธิดาธีรรัตน์จบเรื่องธิดาดาวดำนะครับโจ้นิสาก็มีผลงานเดินแบบและถ่ายแฟชั่นนิตยสารเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายแล้วก็มาเล่นละครในปี 2532 ถึง 2533 ผ่านการเล่นละครมาหลายเรื่องเป็นนางเอกบ้างนางรองบ้างจนกระทั่งปี 2533 ละครเรื่องเพลิงพ่ายก็ทำให้เธอพีคสุดๆครับถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ส่งให้โจ้นิสามีชื่อเสียงโด่งดังเพิ่มขึ้นชั่วข้ามคืนหลังจากหยุดเรียนรามเพื่อรับงานเดินแบบและเล่นหนังอย่างต่อเนื่องเต็มตัวโจ้นิสาก็ทุ่มเทให้กับทุกงานที่ได้รับเพื่ออนาคตของทุกคนในครอบครัวแต่พอมาคิดอีกทีเธอก็มองว่าวงการบันเทิงนั้นไม่แน่นอนเธอจึงใฝ่ฝันอยากจะเรียนให้จบปริญญาตรีเลยตัดสินใจลงเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์วิทยาลัยครูจันทร์เกษมระหว่างที่ทำงานวงการบันเทิงช่วงหลังๆโจ้นิสาก็ไปทำงานประจำเป็นประชาสัมพันธ์ของบริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งของจอยจามจุรีเชิดโฉมเพื่อนนักแสดงสาวของเธอด้วย จากเด็กสู้ชีวิตสู่เวทีนางแบบก่อนก้าวไปเป็นนางเอกหนังบู๊คู่กับสรพงษ์ชาตรีและพันนาฤทธิไกรได้รับบทเป็นแฟนพระเอกบ้างบทนางรองบ้างไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนักกระทั่งเธอลงสู่จอแก้วได้เล่นละครโทรทัศน์หลายเรื่องหลายช่องชื่อเสียงของโจ้นิสาวงศ์วัฒน์บวกกับรูปร่างหน้าตานิสัยใจคอจึงทำให้เธอได้รับการต้อนรับจากแฟนๆอย่างอบอุ่นโจ้นิสาวงศ์วัฒน์เกิด 21 กุมภาพันธ์ 2510 จากไปเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2538 28 ปีของชีวิตเธอใช้มันอย่างคุ้มค่าในนามของลูกสาวกตัญญูของครอบครัวขอรำลึกนึกถึงโจ้นิสาวงศ์วัฒน์มาณที่นี้ด้วยครับ